สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้นะคะ พิมจะชวนไปปลูกผักนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะแอบเห็นนะ ข้างหลังนะคะเป็นหญ้าที่เราปลูกกันในคลิปก่อนนู้นนะ สองเดือนที่แล้วนะคะ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะ ถ้าใครนะคะอยากลองปลูกหญ้าเองนะคะ เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวพิมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ พอปลูกหญ้าขึ้นนะ ก็เลยแบบว่า เอ้ย จะปลูกผักทานเองค่ะ โดยที่เรานะจะทำแปลงผักง่ายๆหลังบ้านนะคะ แบบว่าใครก็น่าจะทำได้เพราะว่าเราซื้อของสำเร็จรูปมานะคะ จากในอินเทอร์เน็ตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าได้ของอะไรบ้างแล้วเราจะไปปลูกผักด้วยกันที่ด้านหลังบ้านนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีถุงปลูกค่ะ นี่นะคะเขาบอกว่าถุงปลูกนี้นะอยู่ได้แบบหลายปีมากนะ ห้าปีขึ้นเลยนะเขาบอกนะคะ ก็พิมพ์ก็ซื้อมาขนาดแบบว่า ใหญ่พอสมควรนะคะ มันมีหลายขนาดนะคะ ถ้าใครแบบว่าดูคลิปนี้แล้วสนใจนะ พิมพ์ไม่ได้ขายนะคะ ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ มันเป็นถุงปลูกแบบนี้ นี่นะคะ ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราจะเอาถุงปลูกไปปลูกต้นไม้กัน แล้วก็ ยังไม่หมดนะ เขาบอกว่า แปลงผักค่ะนี่ นี่คือแปลงผักนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนกระบะปลูกใหญ่ๆอ่ะ นี่นะคะ ใหญ่มาก แบบใหญ่สุดๆเลยนะ แต่เดี๋ยวเราต้องไป จัดการกันหลังบ้านนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้อยู่ได้เป็นสิบปีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยระบายน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ลองดูนะคะ อันนี้จะเอาไปทำเป็นแปลงผักนะ ส่วนอันนี้ก็จะไปแบบปลูกผักที่เป็นต้นๆนะคะ แบบใหญ่ๆนะ นี่ อันนี้พิมพ์ซื้อมาเพิ่มเองนะคะ เยอะมาก อันนี้ เราจะปลูกกันหมดนี่ไหวไหมไม่รู้นะ แต่ว่าเยอะมากเลยค่ะ <laughs> เยอะสุดๆเลยนะ แบบว่าอยากกินอะไรก็ซื้อมานะคะ กะว่าถ้าปลูกแล้วนะ จะได้ไม่ต้องไปซื้ออีกนะคะ เดี๋ยวเราตามไปปลูกด้วยกันหลังบ้านเลยดีกว่า ปึ๊บ โอเค ตรงนี้แหละ พี่ก้องบอกว่าเหนื่อยทุกที ฮะ เท่ากันแล้ว
ยังยัง
นี่
ยัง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 ไปอีก
อุ้ย <laughs> พี่ก้องแอบคิดในใจอย่าหาทำอะไรอีกนะ อยากทำอะไรพี่ก้องเหนื่อยทุกที ใช่ไหม ให้พิมช่วยจับตรงไหนไหม เดี๋ยวพิมช่วยจับ เอาลวดมัดก็ได้นะพิมว่า อุ้ยมันสูงไปพี่ก้อง เลย เลยพื้นไปเยอะเลย ส่วนพี่ก้องก็ เหนื่อยเลย เหนื่อยทุกงาน <laughs> เรียบร้อยทะแดน เสร็จแล้ว ยัง <laughs> พี่ก้องบอกยัง ปวดหลังไปหมดแล้ว เหนื่อยทุกงาน ใช่ไหม <laughs> เสร็จแล้วนะคะ แปลงผักของเรานะ ใหญ่โตมากเลยนะสำหรับใครที่ มีพื้นที่เล็กๆแบบเรานะคะ ก็น่าจะเอาไปแบบปลูกผักได้นะคะ เดี๋ยวเราลองทำดูก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้กินผักไหมนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านเราก็แบบว่าไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าจะลองปลูกผักกินเองดู เดี๋ยวตรงนี้นะจะเป็นแปลงผักแบบใหญ่ๆนะคะ และเดี๋ยวพิมพ์จะไปใส่ถุงปลูกที่มันเป็นแยกต้นไว้ด้วยนะคะ ก็เอาไว้ ตรงที่มีพื้นที่ว่างๆนะคะ ก็จะได้ประหยัดพื้นที่ด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อุปสรรคในการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ บ้านเราก็คือ อากาศร้อนมาก แต่ก็ยังอยากทำนะ นี่ขนาดเรามีร่มไม้แล้วนะคะเนี่ย ต้นไม้นี่ช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับแดดนะคะ ตกใจ ตกใจหมดเลย ชื่นใจอะ อันนี้จะปลูกเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ กับมะเขือเทศเชอรี่สวีทเกิล ส่วนตัวนะพิมพ์ว่าสีเหลืองอะอร่อยกว่านะคะ แต่ว่าสีแดงก็สีสวย เราก็จะปลูกอย่างละสี่ถุงนะคะ แทบจะปลิวลงไปเลยนะ <laughs> หาเม็ดไม่เจอนะคะ มันปลิวเลยนะ เม็ดมันเล็กมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวที่เหลือก็เก็บไว้ปลูกรอบหน้านะคะ เอาจริงๆเม็ดมันเล็กมากเลยนะคะ มันปลิวร่วงลงไปเลยอะ <laughs> ยังไม่ทันตั้งใจจะใส่ตรงไหนเลยอะ มัน มันร่วงลงไปแล้วอะ อันนี้ใส่ไปยัง <laughs> จำไม่ได้ ไม่เป็นไร ใส่ไปอีก โอเค เดี๋ยวหาที่ไว้ก่อน มะเขือเทศนี่มัน มันต้องมีหลัก ยืดเดี๋ยว มันก็จะพันๆกัน เดี๋ยวเอาไว้ตรง ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยหาไม้มา อันนี้ต้นมะกรูดกับมะตูมแขก เดี๋ยวพิมพ์จะเอามะเขือยาวไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้แอบมีกะเพรามาขึ้นต้นหนึ่งนะคะ อันนี้มะเขือยาวนะคะ อุ๊ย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  นี่เมล็ดมะเขือยาวนะคะ เขาน่าจะเคลือบอะไรมาแหละ เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินเลยนะ หลังจากที่หยุดพักไปหลายวันนะคะ เพราะว่าพิมพ์แอบเหนื่อยนะคะ วันนี้ค่ะพิมพ์จะพาไปปลูกผักกันต่อนะคะ วันนี้เราจะปลูกกันในกระบะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาลุ้นกันสักทีนะว่าผักที่เราปลูกนะคะ เราจะได้กินไหมนะคะ วันนี้ก็กลับมาที่เดิมนะคะ หลังบ้านของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปปลูกผักด้วยกันเลยค่ะ
นั่นไปมันจะแย่งอาหารกันป่ะ กลายเป็นว่ามีแต่ต้นแคระ
เอาคะน้าน้อยไง กินแต่ยอดเลย กินแบบเจ้าของสวน
มันจะแพงกว่าซื้อเขาเปล่า <laughs> มันจะแพงกว่าซื้อเขากินเปล่า
เอามาอีกอะหมดแล้ว
ทำหล่นหรือว่าตั้งใจนะ
หมดแล้ว
เร็วเหลือเกิน
ยังไม่เต็มแปลงเลยเมล็ดหมด ต้องใส่หมดนี่แหละ
เอาใส่ไปเลย เจ็ดบาทใช่ไหม ก็
หมดแล้ว
ต้นหนึ่งก็สิบบาทอ่ะถ้าได้กินต้นหนึ่งก็กำไรละเอาเอา
เม็ดเล็กมากเลย เอาไปไหนแล้วกระเด็น
อยู่แล้วแหละ อย่าไปซีเรียส
เม็ดกระเด็นหายไปเลย
ในธรรมชาติจริงๆไม่มีใครมาเลี้ยงมันหรอก
โอเค ไปแล้ว
รดน้ำให้ชุ่มแต่ไม่แฉะ
<laughs> ใช่แล้วนะไม่ชุ่มแต่ไม่แฉะ
มันเขียนไว้ข้างซอง กรุณาทำตามอย่างเคร่งครัด
จะได้กินไหม พอไหมชุ่มยัง
อีกสักขันเอ้ยอีกสักถังหนึ่ง
แต่ไม่แฉะนะ
ไม่แฉะ ต้องไม่แฉะนะ ถ้าแฉะรดใหม่จนกว่าจะไม่แฉะ
เวลาผ่านไปสักพักนะคะ เจ้าผักน้อยๆของเราก็เริ่มงอกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นคะน้ายอดนะ มันจะเป็นคะน้าต้นเล็กๆนะคะ ดูเหมือนจะขึ้นกระจัดกระจายมากนะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นผักบุ้งใบไผ่นะคะ มันก็จะแบบ ต้นเล็กๆเรียวๆนะคะ แต่ปัญหาของเราก็คือมีหอยทากมากินยอดเยอะเลยค่ะ ข้างๆกันตรงนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ก็เริ่มงอกแล้วเหมือนกัน น่าจะได้กินค่ะ มีลุ้น มีลุ้น ตอนนี้นะคะผ่านมาระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ผักเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ พิมได้ยินมาว่าเขาบอกให้เอาเปลือกไข่นะคะ ไปตากแดดแล้วก็ตำเอามาโรยจะป้องกันหอยทากได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเปลือกไข่นะคะ ที่เราทำกับข้าวนะ เราก็เอามาตากแล้วเราก็บดให้ละเอียดนะ แต่อันนี้พิมพ์ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหอยทากอ่ะเขาชอบมากินยอดยอดผักเรานะคะ เนี่ย กินไปเยอะเลยด้วยนะคะ เนี่ย ยอดหายหมดเลยนะคะ เนี่ยหอยทากกินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยๆไว้นะคะ ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะคะ ต้นนี้เราปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เหมือนจะออกมาเล็กๆแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เราน่าจะลุ้นได้กินกระเจี๊ยบเขียวกันค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนกลับเข้าบ้านนะคะ พิมพาเก็บมะตูมแขกค่ะ ใครไม่เคยกินนะ แนะนำเลยนะคะ มันมีกลิ่นเฉพาะแล้วก็รสเฉพาะมากเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ วันนี้ก็ได้มะตูมแขกหนึ่งกำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีพริกแล้วก็มีกระเพราด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำมื้อเย็นวันนี้กันค่ะช่วงนี้นะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาไปดูผักหลังบ้านนะคะ ที่เราปลูกกันไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นพริกนะ ที่เรามาเก็บประจำนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีหัวปลี เราจะได้กินกล้วยหอมกันแล้วนะคะ นี่นะคะ มีกล้วยด้วยอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่นะคะ เราน่าจะได้กินกล้วยกันแล้วนะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ อันนี้ชอบกินมากเป็นพิเศษเลยนะคะ นี่เริ่ม เริ่มออกฝักแล้วนะคะ นี่นะคะ ฝักกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้กระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์มากเลยนะคะ ลองไปค้นข้อมูลดูนะ ใครที่ชอบกินผักกรอบๆนะคะ ก็กินกระเจี๊ยบเขียวแบบสดๆได้เลย ถ้าเอาไปลวกเนี่ยเขาจะมียางเหนียวๆนิดนึง อาจจะกินยากนิดนึงนะคะ นี่เขาช่วยเรื่องกระเพาะอาหารด้วยนะคะ อันนี้กินดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นเป็นแบบนี้ที่เราปลูกกันไว้นะคะ ใครไม่เคยเห็นดอกก็เอาดอกให้ดูนะคะ ดอกสวยมากนะนี่นะคะ นี่คือดอกกระเจี๊ยบนะ ดอกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ไม่ไม่ใช่อ่ากระเจี๊ยบสีแดงที่เอาไปทำน้ำกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะ นี่มีฝัก นี่นะคะ ฝักอยู่ข้างล่างนะคะ เขาจะเป็นขนๆนะคะ อันนี้อร่อยมากนะคะ พิมชอบมากเลย นี่ดอกก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเก็บผลผลิตเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ยังไม่โตนะ ยังเก็บไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นต้นมะเขือยาว <laughs> ยังไม่โตเหมือนกันนะคะ ยังเก็บไม่ได้เหมือนกันเลย เดี๋ยวถ้าได้ผลผลิตแล้วเราจะเก็บภาพมาให้ชมกันท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราเก็บพริกไปก่อนเนาะ เพราะว่าพริกเนี่ยงามมากนะคะ แล้วก็เก็บได้แล้วด้วยนะคะ เราได้พริกหนึ่งกำนี่นะคะ ปลูกเองกินเองที่บ้านนะคะ ภูมิใจมากเลยนะ แล้วก็เราได้กระเจี๊ยบเขียวนะคะ เอาไปกินเป็นผักสดนะคะ ถ้าใครนะคะมีพื้นที่เล็กๆหลังบ้านแบบเรานะ ก็สามารถปลูกผักที่เราชอบนะคะ ไว้กินเองได้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบผักสวยเหมือนที่เราซื้อนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเราปลูกเองเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะ อย่างวันนี้เราก็ได้ผักบุ้งหนึ่งกำนะคะ ไปผัดจานเล็กๆได้เลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะลงภาพผักอื่นๆนะคะ ที่เราปลูกแล้วเราได้กินนะ ส่วนอันที่ไม่มีภาพก็คือเราไม่ได้กินนะคะ <laughs> ลองทำดูนะคะ ปลูกผักเองไม่ยากค่ะ
ช่วยสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์แบ่งปันได้เลยค่ะ อ๋อ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาอัพคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะ